เนื่องจากฮอร์โมนไข่เนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายมีประโยชน์ต่อพืชมากมายแล้วก็ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนไข่วิธีการทำขั้นตอนแรกเราก็จะตอกไข่ก่อนห้าฟองใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้หลังจากที่เราตอกไข่ห้าฟองเรียบร้อยเราก็จะเติมนมเปรี้ยวลงไปหนึ่งขวดใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปห้าสิบกรัมจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันต่อจากนั้นเราก็เทลงไปบรรจุในขวดจากนั้นเราก็ปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนการทำซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาในการหมักเจ็ดวันก่อนที่จะสามารถนำไปใช้งานได้ครับนี่ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่หลังจากที่เราหมักมาหนึ่งสัปดาห์นะครับพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วในการนำไปฉีดพ่นพืชผักต่างๆนะครับเราควรที่จะรินเอาส่วนที่เป็นน้ำห้าสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรนำมาฉีดพ่นพวกพืชผักสวนครัวต่างๆเนี่ยในระยะที่กำลังติดดอกออกผลเพื่อช่วยให้ติดผลได้ดกขึ้นฉีดพ่นในช่วงที่อากาศเย็นใช้ได้ทุกสัปดาห์หรือสัปดาห์ละสองครั้งฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไม่ว่าจะเป็นส่วนของดอกส่วนของยอดส่วนของผลส่วนของใบซึ่งฮอร์โมนไข่เนี่ยสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงไม้ผลชนิดต่างๆถือว่าเป็นฮอร์โมนที่มีประโยชน์ต่อพืชทุกส่วนเนื่องจากจะมีจุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นทำให้รากสามารถที่จะนำอาหารที่มีอยู่ไปใช้ประโยชน์ได้จะทำให้ลำต้นเนี่ยมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์เรื่องของใบก็เช่นเดียวกันก็คือจะทำให้ใบสมบูรณ์สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ดีส่วนในเรื่องของยอดก็คือสามารถแตกยอดได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ทำให้ติดผลดกขั้วเหนียวแล้วก็เพิ่มขนาดของผลได้ด้วยวิธีการทำฮอร์โมนไข่วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนไข่เนื่องจากฮอร์โมนไข่เนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายมีประโยชน์ต่อพืชมากมายแล้วก็ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรได้ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือไข่ห้าฟองใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงห้าสิบกรัมมีนมเปรี้ยวหนึ่งขวดอุปกรณ์ในการหมักหรือเราจะใช้เป็นขวดก็ได้แล้วก็มีกรวยนะครับ สำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกเราก็จะตอกไข่ก่อนห้าฟองใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ใช้เป็นวัสดุตั้งต้นนะครับเป็นแหล่งที่มาของโปรตีนและสารอาหารต่างๆหลังจากที่เราตอกไข่ห้าฟองเรียบร้อยเราก็จะเติมนมเปรี้ยวลงไปหนึ่งขวดเราจะอาศัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในนมเปรี้ยวเป็นตัวช่วยย่อยสลายใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปห้าสิบกรัมใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์เพื่อเร่งกระบวนการการย่อยสลายให้เร็วขึ้นจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันต่อจากนั้นเราก็เทลงไปบรรจุในขวดจากนั้นเราก็ปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนการทำการเก็บรักษาหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็คอยมาเปิดฝาเพื่อที่จะระบายอากาศวันละหนึ่งครั้งซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาในการหมักเจ็ดวันก่อนที่จะสามารถนำไปใช้งานได้ ครับนี่ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่หลังจากที่เราหมักมาหนึ่งสัปดาห์นะครับพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วจะเห็นว่าจะมีชั้นของน้ำกับชั้นของที่เป็นของแข็งเป็นพวกเนื้อไข่แล้วก็เป็นฮิวมัสต่างๆจะลอยอยู่ด้านบนตัวนี้เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยในการนำไปฉีดพ่นพืชผักต่างๆนะครับเราควรที่จะรินเอาส่วนที่เป็นน้ำห้าสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรใช้ในการฉีดพ่นให้ทั่ว เติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝา เขย่าก่อนนำไปใช้งานนะครับ ครับสำหรับวิธีการใช้งานฮอร์โมนไข่เราจะนำมาฉีดพ่นพวกพืชผักสวนครัวต่างๆเนี่ยในระยะที่กำลังติดดอกออกผลเพื่อช่วยให้ติดผลได้ดกขึ้นตัวนี้เป็นมะเขือเทศที่เราปลูกในกระสอบก็จะใช้ฮอร์โมนไข่เนี่ยฉีดพ่นในช่วงที่อากาศเย็นฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไม่ว่าจะเป็นส่วนของดอกส่วนของยอดส่วนของผลส่วนของใบแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ได้ทุกสัปดาห์หรือสัปดาห์ละสองครั้งเพื่อเป็นการบำรุงเป็นการกระตุ้นให้พืชผักต่างๆซึ่งฮอร์โมนไข่เนี่ยสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงไม้ผลชนิดต่างๆ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับฮอร์โมนไข่เนี่ยถือว่าเป็นฮอร์โมนที่มีประโยชน์ต่อพืชทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบรากเรื่องของระบบลำต้นเรื่องของยอดดอกใบหรือผลเนื่องจากฮอร์โมนไข่เนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นทำให้รากสามารถที่จะนำอาหารที่มีอยู่ไปใช้ประโยชน์ได้จะทำให้ลำต้นเนี่ยมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์เรื่องของใบก็เช่นเดียวกันก็คือจะทำให้ใบสมบูรณ์สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ดีส่วนในเรื่องของยอดก็คือสามารถแตกยอดได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ฮอร์โมนไข่จะมีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยในการติดดอกการสะสมตาดอกทำให้ติดผลดกขั้วเหนียวแล้วก็เพิ่มขนาดของผลได้ด้วยเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกระยะของการเจริญเติบโตซึ่งสามารถที่จะช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรและก็มีความปลอดภัยในการใช้งานสำหรับท่านที่ทำการเกษตรอยู่ต้องการที่จะทำฮอร์โมนไข่ก็สามารถที่จะทำตามวิธีนี้ได้วิธีการทำก็ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากวิธีการทำฮอร์โมนไข่วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ